ถ้าลำใหญ่จะอยู่ข้างในนะครับนี่ น่าจะตัดยากครับผมนี่ ทำคันสนูครับผมนี่ ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับนี่ นี่ครับผม สีสุกปนๆหน่อยนะครับนี่ ประมาณสี่ห้าปีครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นซางไผ่นะครับนี่ซางไผ่ป่าครับผม นี่ครับ หลังจากที่ตัดแล้วนะครับนี่ ถ่ายให้ดูแบบเอ่อ ให้เห็นนะครับว่าอยู่ในป่าครับผม นี่ครับ มีแต่ป่าไผ่เลยนะครับ นี่เป็นไม้ซางครับผมนี่ ลำก็นี่ครับผมไม่ใหญ่นะครับนี่ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองสาม เซนนะครับนี่ ประมาณ สามสี่ เซนหรือเปล่าครับผม ให้ดูกันเลยนะครับ ซางไผ่นะครับนี่ นี่ครับผม หลังจากที่ตัดแล้วนะครับนี่ นี่ครับเนื้อไม้จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ น่าจะไม่แก่มากครับผมกำลังดีนะครับ ดูจากสีไม้แล้ว ไม้ประมาณ สามสี่ ปีนะครับนี่ ยังไม่แก่มากครับผมเดี๋ยวจะลองไปทำว่าวดูนะครับ นี่ครับในป่าไผ่นะครับนี่ ป่าไผ่ครับผม นี่ครับซางไผ่นะครับนี่ซางไผ่ป่าครับผม ซางไผ่ เส้นผ่าศูนย์กลางเดี๋ยวบอกอีกทีนะประมาณสัก ห้านิ้วหกนิ้วหรือเปล่าผมแค่นี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง เฮ้ยห้าเซนหกเซนครับผมไม่ใช่นิ้วห้าเซนหกเซนนะครับ นี่ครับผม ถ้าลำใหญ่จะอยู่ข้างในนะครับนี่ น่าจะตัดยากครับผมนี่ ประมาณสัก หกเจ็ดเซนครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ซางไผ่ครับผมวันนี้ ลำนี้ก็ประมาณ ห้าเซนหรือเปล่าครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าเซนนะครับนี่ ให้ดูกันไปเลยครับผม อันนี้เอาไปทำคันสนูครับผมนี่ ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับนี่ สี่สิบเซนสามสิบสามสิบเซนทำได้หมดครับผม คันสนูนะครับ นี่ครับ เป็นอ่า ตรงโคนไม้ครับผม อ่า ตรงโคนไม้นะครับนี่ โคนไม้กกไม้ครับผมนี่ ทำคันสนูครับผม ไม้ซางไผ่นะครับนี่ซางไผ่ป่าครับผม ซางไผ่ป่านะครับดูครับผม อาจจะไม่แก่มากนะครับนี่ดูแล้วนี่ครับผม ก็มีสีอ่าน้ำตาลแทรกอยู่ครับผมนี่ประมาณ สี่ห้าปีครับผมนี่ลำนี้ นี่ครับ เอาไปลองทำว่าวดูครับผม นี่ครับผม หลังจากที่ตัดแล้วนะครับนี่ ให้ดูป้องไม้ครับผม อันนี้จะไปทำว่าวขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับนี่ สี่ป้องไม้ครับผมหนึ่งสองสามสี่นะครับนี่ โอ้ เหนื่อยครับผมขึ้นมาไกลเหนื่อยครับผมเลยแบบ ถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ดูครับผม มีคนหลงทางนะครับนี่ร้องอยู่ครับผม <laughs> นี่ครับ มาหาพวกของป่าพวกหน่อไม้ครับผมเต็มเลยครับผมคน ขึ้นมาประมาณโอ้สูงครับผม จากภูเขาลูกที่ เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับที่ผมถ่ายคลิปเล่นว่าวครับผม ยุงก็เยอะนะครับนี่ครับ ได้ไม้ซางไผ่ครับผมซางป่านะครับนี่ทำว่าวครับผม ยังไม่แก่มากเท่าไหร่เดี๋ยวไปลองทำดูครับผม นี่ครับผม ตรงนี้จะเป็นเอ่อ ตรงปลายครับผมนี่ให้ดูเลยไม่หนามากนะครับนี่ตรงปลายครับผม ทำว่าวเล็กครับผมประมาณร้อยสามสิบสี่สิบได้นะครับนี่ สี่ป้องไม้เหมือนกันครับผม สี่ป้องไม้เหมือนกันตรงนู้นจะทำคันสนูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นป่าไผ่เลยครับผมนี่ป่าซางไผ่เลยนะครับนี่ บนภูเขาครับผม บนภูเขา ให้ดูกันไปเลยนะครับ นี่ครับผม ขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับผมพอถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูครับผม ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนู้นจะเป็นไผ่ฮวกนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับผม ไผ่ฮวกนะครับนี่ นี่ครับนิยมเอาหน่อไป ทำหน่อไม้ปิ๊บครับผมทำหน่อไม้ปิ๊บ ทำไปดองกิน ฤดูหนาวครับผม นี่ครับซางไผ่เกาะนี้นะครับนี่ ให้ดูกันไปเลยนี่ครับยังไม่แก่จัดเท่าไหร่นะครับนี่ถ้าแก่มากๆต้องขึ้นไปสูงๆครับผมเดินทางประมาณครึ่งวันนะครับ แต่ตรงนี้ก็เดินทางมาประมาณสักสองชั่วโมงครับผมนี่ นี่นะครับก็นี่ครับผมได้ตัดลำหนึ่งนะครับนี่ลำหนึ่งได้ประมาณสี่ท่อนครับผม
สองชั่วโมง
นี่ครับ ให้ดูกันไปเลยนะครับ สี่ท่อนนะครับเป็นไม้ซางครับผมซางไผ่ป่านะครับนี่ แต่ละท่อนก็จะนี่ครับผมอันนี้สี่ป้องไม้นะครับนี่ สี่ป้องไม้ครับผมอันนี้ก็สี่เหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้ก็สี่เหมือนกันนะครับ แต่ละลำก็สี่ป้องไม้หมดโอ้อันนี้สามครับผมนี่ อันนี้จะไปทำเป็นว่าวเล็กนะครับ นี่ผมลำหนึ่งนะครับนี่หนึ่งลำครับผม นี่ครับผม ขึ้นมาก็ประมาณสักโอ้หลายชั่วโมงครับผมนี่ถ้าอยากได้ลำใหญ่ๆนะครับต้องขึ้นไปอีกครับผมไกลครับ แค่นี้แหละครับผมมาตัดให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ ซางไผ่ป่าผมเป็นลำอย่างนี้นะครับนี่ ให้ดูกันชัดๆไปเลย เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ ตามบ้านนี่หายากครับผมต้องอยู่บนป่าบนเขาอย่างเดียวครับผมนี่นี่ครับผมสีสุกปนๆหน่อยนะครับนี่ประมาณสี่ห้าปีครับผมลำนี้ นี่ครับผม ให้ดูกันไปเลยนะครับ ต้องดูผลงานแบบว่าคลิปต่อไปครับผมว่าผมจะทำว่าวตัวอะไรนะครับเป็นว่าวสองห้องหรือว่าวจุฬานะครับนี่นี่ครับผมร้อยห้าสิบเซนกับร้อยสี่สิบนะครับนี่ต่างกันแค่นี้ครับผม ไปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม